เมนูประหยัดของเราเริ่มต้นที่การซื้อคอไก่ โครงไก่ ส่วนผสมใส่แป้งทอดกรอบ1ถ้วยครึ่ง ใส่น้ำไป1ถ้วย เติมเกลือไปครึ่งช้อนชา เติมผงปรุงรส ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะจะทำให้แป้งไหม้ได้ เติมซีอิ๊วขาว ประมาณ2ช้อน เติมน้ำปูนใส 1/4 ถ้วย จากนั้นเอาโครงไก่และคอที่ล้างสะอาดแล้ว ใส่ลงไปในแป้งเลยจ้า คลุกเคล้าแป้งและไก่ให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วทอดไก่ได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ไก่จะได้ออกมาสวยๆ ทอดโครงไก่และคอ ให้เป็นสีเหลืองทอง ตักขึ้นพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ไก่ทอดจานนี้กินกับน้ำจิ้มไก่ ราคางบประมาณไม่เกิน 50 บาท ทอดได้3จานใหญ่ๆเลยนะ เป็นไงมั่งคะ กับอาหารยุคโควิด แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย